โอ้โหไหลแบบยาวจัดเลยนะตอนนี้โอเคจบครับผมโอ้โห แม่เป่าจนคอแห้งฮะบอกเลยเสกจนคอแห้งดอกนี้ total win ของเราอ่า big win ของเราจัดมาก่อนครับ เจ็ดพันแปดร้อย ไก่อีกสิบบาทนั่นเองนะฮะโอ้โห
คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้น้องๆหนูๆเลียนแบบนะจ๊ะแต่ถ้าดื้อด้านล่างเลยฝากไว้ให้คิด
กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมแอดเดย์คนเดิมนะมาจัดหนักจัดเต็มเกม Dragon Hatch ภาคสองนะของค่าย พี จี กันหน่อยนะครับอ่ะวันนี้ก็ จัดงบมาเบาๆที่เก้าร้อยนั่นเองนะครับมาดูกันว่าวันนี้ Dragon Hatch ของเรานะภาคใหม่ภาคพิเศษของเราว่าจะเฟี้ยวหรือเปล่านะครับอ่ะ ไปฮะเมื่อกี้จัดไปแล้วหนึ่งชุดฮะเหลือแปดร้อยแล้วโอเคได้ combo หน่อยฮะเกมนี้ เป็นเกมจริงๆแล้วเป็นเกมเก่านะครับแต่ว่าเอามาทำเป็นภาคสองใหม่ก็จะเฟี้ยวขึ้นหน่อยเพราะว่า ปกติภาคแรกจะไม่มีวายตรงกลางให้เนาะอันนี้ก็จะมีวายตรงกลางให้แล้วก็ feature ของแต่ละมังกรแต่ละตัวก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับยังมีเหมือนกันนะการแบบว่าทุบสัญลักษณ์ถูกออกให้เหลือแต่สัญลักษณ์แพงแล้วก็ตกลงมาใหม่เนี่ย อ่าอันนี้ก็ยังมีอยู่นะครับแล้วก็เสกวายเนี่ยเหมือนเดิมอ่าอันนี้ ไปไม่ถึงมังกรตัวที่สามนะครับไปไม่ถึงไหมอ่าลูกมังกรตัวที่สามนะจัดมาแค่ตัวสองก่อนก็ จัดมาครับเก้าร้อยสามสิบสามนั่นเองนะฮะอ่ะ ก็เพิ่ม bet หน่อยละกันสี่สิบไปฮะใส่กันไปยาวๆครับผมวันนี้อยู่กับ Dragon Hatch นี่แหละนะมาดูกันว่า จะ แม่จะตื่นหรือเปล่าเออจะอยู่จน แม่ตื่นได้หรือเปล่านะครับไปฮะลุยกันไปโอเค แล้วก็หมับก็ให้เป็นเขียวฮะแล้วโอเคใจชมพูฮะแล้ว ไม่มีอะไรไหลครับผมโอ้โหไปกันต่อครับว้าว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 โอ้โหว้าวโหดมากแล้วก็เมื่อกี้ฟ้าไหลฮะใจชมพูไหลครับผมแล้วอ่ะสัญลักษณ์ อ่าไม่ใช่สัญลักษณ์ครับผม feature แรกอ่ะ feature มัง feature มังกรเขียวนะครับ ทุบทุบสัญลักษณ์ถูกออกให้เหลือแต่ตัวแพงไว้นะครับแล้วก็ตกลงมาใหม่นะอ่ะมังกรฟ้าตกลงมาครับผมเป็นการเสกสัญลักษณ์นะครับซ้ายขวา นี่ อ่ะไม่ตื่นด้วยเอ๊ะ ถ้าเกิดเสกอย่างนี้แสดงว่าเมื่อกี้มังกรไอ้ลูกมังกรตัวที่สามตื่นแล้วถูกไหม เออเพราะว่ามันเสกมาแล้วอ่ะมันเสก มันทุบสัญลักษณ์แล้วแล้วมันก็ เสก สัญลักษณ์ข้างๆแล้วแล้วก็มีวายตกลงมาแล้ว เออแสดงว่ามันน่าจะตื่นแล้วนะครับแต่ว่าเหลือแม่มังกรอย่างเดียวที่ยังไม่ตื่นนะตอนนี้ เราก็ไปรอลุ้นกันนะครับผมว่าเมื่อไหร่แม่จะตื่นนะโอเคโบะเขาให้ จัดมา จัดมาโอ้โห จัดไปก่อนครับแปดร้อยยี่สิบแปดฮะอ่ะเพิ่ม bet หน่อยละกันเพิ่ม bet หน่อยละกัน ตอนนี้งบเราก็ขึ้นไปถึง สองพัน แล้วนะเราก็เพิ่ม bet สู้ไปเลยขอให้มันแบบแม่ไม่ตื่นไม่เป็นไรนะครับเกมเนี้ยขอให้มันไหลดีๆก็พอนะแต่ถ้าเกิดได้เห็นแม่ตื่นก็โอเคอยู่นะครับโอเคฟ้าตกลงมาไหลต่อครับผมแล้ว ทุบสัญลักษณ์ถูกออกไปแล้วตัวถูกก็ตกลงมาเหมือนเดิม <laughs> ไม่รู้จะทุบออกไปเพื่อ อย่างน้อยมันเหมือนได้ refresh หน้าจอใหม่นะโอเคดอกนี้สวยงามครับผมแล้ว โอเคฟ้าไหลครับผมแล้ว แล้วโอเคไหลอีกรอบโอเคเขียวไปต่อเอ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกแค่ combo เออยังไงการันตีแล้วครับแบบนี้แม่ตื่นแน่ แม่ตื่นแน่แม่จ๋าฮะแบบนี้แม่ตื่นแน่ โอเคสวย โอ้โห combo กันไปยาวๆครับอ่ะมาดูกันฮะว่าราชินีมังกรตื่นแล้วจะเฟี้ยวหรือเปล่า จะบุ้งเดียวแล้วหายจะเสกทีเดียวแล้วหายหรือเปล่านี่ได้อยู่ เขียวเยอะนะเขียวเยอะนะเสกเขียวมาหน่อยโอเคเสกเขียวด้านนี้ได้ครับผมแล้วตอนนี้ฟ้าเยอะฟ้าเยอะเสกฟ้ามา บ้าอ๋อได้เขียวอยู่แต่ตาแดงตาแดงนี่แพงเหมือนกันนะแพงน่าจะแพงสุดเลยนะเป็นตาแม่มังกรนะครับ โอเคโอเคเสกให้มันเป็นตัวเดียวกันโอ้โห เสกแบบนี้เหลี่ยม แบบนี้เหลี่ยมนี้ไม่ดีนะ โอเค อันนี้ไปต่อได้ครับได้เสกอีกรอบนึงนะอันนี้ไปต่อได้ โอเคตามังกรแพงอยู่ครับอันนี้ อันนี้ดอกนี้แพงอยู่อุ้ยร้อยหนึ่ง <laughs> เขียวได้ไปต่อครับเสกกันยาวๆบอกเลยถ้าเกิดเนี่ยข้อดีของเกมนี้นะครับคือถ้าเกิดมันเสกแล้วมันได้ combo เนี่ยคือมันได้ไปต่อนะครับมันจะไม่หยุด มันจะไม่หยุดนะครับ ถ้าเราถ้าเราแบบว่า หมดตัวชนะแล้วอ่ะมันถึงจะหยุดนะครับเนี่ยเห็นไหมอันนี้ยังชนะอยู่ตกลงมาเราก็จะได้เสกไปเรื่อยๆนะ นี่เสกเป็นสิบรอบแล้วมั้ง เสกเป็นสิบรอบแล้วมั้งเนี่ย ฟ้ามา โอเคโอเคฟ้าไม่มาไม่เป็นไรครับได้อยู่ นี่ ไปต่อแน่ โอเคไปต่อครับสวยงามเห็นไหมฟ้าไปต่อ แล้วอะไรฟ้าหน่อยไหมโอ้มันไม่เชื่อมกันนะไปเชื่อมด้านล่างโอเคอันนี้เขียวเขียวเยอะเขียวเยอะครับผมเขียวเยอะ โบะเขาให้ เห็นไหมคอมโบกันยาวๆบอกเลยไหลกันยาวๆ โอเค แล้วอืม ยังไงจบไหมโอเคไม่จบครับไปกันต่อโอ้โหบอกแล้วว่าไหลยาวจัดฮะ แม่ตื่นทีมีเรื่องแน่แม่ตื่นทีมีร้องครับผมแบบนี้โอเคไปกันต่อไหลกันต่อ โอ้ไหลแบบยาวจัดเลยนะตอนนี้โอเคจบครับผมโอ้โห แม่เป่าจนคอแห้งฮะบอกเลยเสกจนคอแห้งดอกนี้ total win ของเราอ่า big win ของเราจัดมาก่อนครับ เจ็ดพันแปดร้อย ไก่อีกสิบบาทนั่นเองนะฮะโอ้โห โอ้โห เราก็ลุ้นเหนื่อยเลยนะปกติพักแรกแม่ตื่นมาแล้วแบบว่าเป่าเพียงเดียวแล้วจบเลยนะอันนี้ก็เป่ากันยาวๆเอาโอเคไม่เป็นไรครับวันนี้ถือว่าจบออกมาแบบสวยๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้เลยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ